ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้
ชีวิตเรามีค่ามากแค่ได้หายใจก็มีค่าแล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องประสบความสำเร็จมากมายเท่าไหร่นะ ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใคร แค่ได้หายใจมีค่ามาก
ตัวโมเองก็อยากให้ชีวิตตัวเองเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่น ถึงโมจะเป็นนักแสดง ถึงโมจะโดนด่ามากแค่ไหนก็ตามเพียงแต่ว่าเราเข้าใจนะคะว่าคนที่เขาเข้ามาด่าเราเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆ อยากจะ ใช้ชีวิตตัวเองเป็น ความรู้ให้กับคนอื่นๆ ที่เขาเปิดใจนะคะ โมอยากจะฝากว่าโมเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่มันมีทั้งล้มลุกคลุกคลานไม่ได้มีจุดกำเนิดที่สวยงาม คือโมเองก็มาจากครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์ แต่ก็สามารถที่จะแบบ เป็นตัวของตัวเองได้ มีความคิดที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ อะไรที่มัน dark dark ได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขชั่วคราว ตัวโมเองก็เป็นคนหนึ่งที่พูดได้เต็มปากว่าโมไม่เคยยุ่งในสิ่งนั้น ชีวิตโมไม่มีช่วงวัยรุ่นสักเท่าไหร่ โมมาเป็นวัยรุ่นในวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งถูกทั้งผิดทั้งเลวทั้งดีทั้งแย่ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งที่ล้มโมก็ล้มให้เห็น โมก็ล้มอย่างไม่ปกปิด แล้วก็เราก็ต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมาโดยเร็ว ต้องรู้สึกตัวเร็วสำนึกเร็วขอโทษเร็วปรับปรุงตัวเร็ว แล้วมันจะแบบมันจะโอเคค่ะ อยากจะให้แบบให้เป็นเขาเรียกวิทยาทานให้กับหลาย ๆ ชีวิตดีกว่า
ช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลกำลังใจค่อนข้างแย่ไม่ใช่ว่ากำลังใจแย่แต่หมายถึงว่า เราอยู่ในอาการที่ค่อนข้างแบบน้อยใจชีวิตตัวเองก็ว่าได้ ยิ่งมาเจอข่าวแบบนี้มันทำให้เรายิ่งน้อยใจเข้าไปใหญ่ว่า ทำไมคนที่อยู่ในวงการนี้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าไม่ตายจะไม่ได้รับคำชมเลยเหรอ มีความรู้สึกว่าทำไม ต้องรอให้ตายก่อนถึงมาบอกว่า เสียใจด้วยกับครอบครัวนั้นครอบครัวนี้เราเสียคนดีๆในวงการบันเทิงไปทำไมจะต้องมาบอกในวันที่เขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องมาชมกันไม่ต้องแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าไม่ทำให้กำลังใจมันแย่ลงไปกว่าเดิมพอเวลาเราอ่านเรารู้สึกแบบ ทำไมถึงไม่ขอบคุณความตายที่เขาไม่เอาชีวิตหนูไป จะรอดูแต่คำว่าโมหน้าเละโมเสียโฉม แล้วถ้าหนูเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ล่ะ มันสนองความต้องการอะไรของคุณเหรอ หนูไม่รู้ถึงจุดประสงค์ตรงนี้
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเป็นคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย